ในลำดับแรกนี้กระผมจะได้ดำเนินการตามลำดับขั้นตอน ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีจุดธูปเทียนเครื่องทอง
ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามาวิสุงวิสุงรักนทายา ติ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณัง